ตอนนี้นะครับ Facebook นั้น เวลาเราสร้างคลิปเรียวนะครับ สามารถใช้เพลงที่มีลิขสิทธิ์ได้แล้วครับ ซึ่ง มันเป็นเมนูที่เพิ่มขึ้นมาจากในคลังเพลง ซึ่งเมื่อเราเพิ่มเสียงเพลงเข้าไป มันก็จะมีขึ้นคำว่า ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ครับ วันนี้ผมจะพาไปทำดู หลายคนอาจจะมีเมนูนี้ขึ้นนะครับ บางคนอาจจะยังไม่มี คนที่ยังไม่มีให้รอก่อนครับ เดี๋ยวสักพักก็จะมาครับผม มาเราไปดูวิธีการทำว่าใส่เพลงไง ที่มีค่าลิขสิทธิ์ครับ
ก็คือครับให้เราเข้ามาที่ การสร้างคลิปเรียวนะครับ ผมจะสร้างให้ดูครับว่าตัวอย่างจะเป็นไงอ่าเช่นผมจะสร้างคลิปเรียวจากภาพนะครับ
ให้เรากดคำว่าข้ามครับ
แล้วเรามาเลือกใส่เสียงเพลงครับ ตอนนี้นะครับมันจะมีคำว่า เพลงที่ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ครับ ซึ่งสามารถใช้ฟรีได้ อันนี้ก็คือเป็นเมนูที่ขึ้นมาใหม่นะครับ หรือหลายคนอาจจะมีอยู่แล้ว แต่ของผมมันเพิ่มขึ้นมาฉะนั้นพวกเราสามารถใช้เพลงที่มีลิขสิทธิ์ในคลิปเดียวได้ครับ ตอนนี้ลองไปกดดูครับว่าเราสามารถใช้ได้หรือไม่ ถ้าเรายังใช้ไม่ได้แสดงว่าระบบเรายังยังไม่อัปเดตครับ ของคนอื่นอัปเดตขึ้นมาเลยครับ คนที่สร้าง เฟซเก่าๆก็จะอัพมาแล้ว ส่วนคนที่ยังสร้างเฟซใหม่ ก็จะยังไม่เจอเมนูนี้ครับ